ติดยา ดิ้นไม่หลุดเลิกไม่ได้ มันก็เท่ากับถูกโซ่ล่าม ถ้าถามว่าพ่อแม่เนี่ยมีลูกติดเหล้าติดยาติดเที่ยวทุกไหม
เวลาแม่เว้านำนี่มันสิบ่แนมหน้า ตาขวางอยู่ตลอด
เมามามันก็สิมา มันมัน อันนี้ดอกมัน มาเอาแต่เงิน
จาก ห้าคนนี้ซึ่งเราถูลู่ถูกกลางมากันตลอดฤดูกาลเดือนกว่าๆที่ผ่านมา วันนี้
มันต้องแก้ที่ปัญหาว่ามันเกิดจากความอยากโง่ๆของเราใช่ไหม ก็พลิกใหม่สิพลิกจิตสมัยต่อไปนี้อยากจะฉลาดอยากจะเลิกมัน แล้วอยากจะไปทำอย่างอื่นนี่ดีกว่านี้
เป็นการประกาศเจตนารมณ์ว่าเราจะ ทำต่อไป ในระยะที่สองก็จะทำต่อไปนะ
เท่านี้เองมันก็ถึงข้ออริยมรรคข้อสุดท้าย
ยายภูมิใจอย่างคักเลย หลานโกนผมออกได้แล้ว ยายโมทนากับหลานเลยตัวนี้ มีความสุขอีกต่างหาก อายุก็สิยืน
พ่อแม่แม่พี่น้องว่าบวชเถอะ ไปบวชเถอะ จ้างมันก็สิบ่สิบ่ไปนำดอกคันตำ หัวหน้าบ่พา ออกบ่คิด ออกจั่งซี้แล้วมัน มันก็สิบ่ได้มาจั่งซี้เลยล่ะ
บ่คิดพร้อมแล้วเนาะยานี่เนาะ
บ่คิดในความคิดเลยล่ะครับ
หมดแล้ว
แต่ว่าอยู่ต่อไปก็ม่วนม่วนไปเรื่อยนะครับบ่ได้คิดทางพู้นเลยนะครับ
ครับ ครับปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไปเนาะ
แล้วหลวงพี่เพิ่นว่าปอดว่านี่เพิ่นว่าเห็นยางก็คือห่วยไปเอาแนวตัวนี้เอามาโซ่หลวงพี่อะ ผมปอดครับว่านี่เบิ่งหลวงเสียงครับหลวงพี่อีกแล้ว
เหี่ยวอาจสิปวดแต่ว่าอาการ เป็นจั่งใดบ่รู้นะครับ <laughs> เดี๋ยว
ก็โอ้ยดีใจหลาย มัน บ่มีคำสิเว้าล่ะบ่เคยคิดว่าสิมีมื้อนี้พอมีโครงการนี้เข้ามามัน คือจั่งมาช่วยแบ่งเบายกภูเขาออกจากอกเอาโลด บ่เคยบ่เคยเห็น มาเพิ่นก็หัวก็ห้าว ดีใจหลาย
ตั้งใจ ลองคิดให้มันถูกทางแล้วก็เดินทางให้ถูก เดินทางอยู่ในศีลในธรรม เดินทำแล้วต้องให้มันสงบปลอดภัยเดินไปแล้วยิ่งรู้ยิ่งเข้าใจรู้เท่ารู้ทันรู้แก้รู้การป้องกันตัวเอง จนกระทั่งไม่ยอมไอ้คำว่านี้ อย่าให้ความอยากโง่ๆมาล่ามโซ่ชีวิตเนี่ย
อะไรใช่ไหม ใครที่หลงผิดใครที่อะไรเราก็ไม่ได้ที่ต้องการที่จะว่าเอาเข้าติดคุกติดตารางใช่ไหม เอามาบำบัดรักษาให้เป็นคนใหม่ใช่ไหม ถ้าเอาไปบวชได้อะไรเงี้ยก็ถือว่าได้สองเด้งเนี่ยตำรวจเข้ามาเนี่ยดีไหม
ดีค่ะ
แล้ว
อยากให้อยู่นานๆ
อยากให้อยู่นานๆเลยใช่ไหมไม่อยากให้ถอนตัวเลยใช่ไหม
ใช่ ไม่อยากให้ถอนตัว
<laughs> นี่
ฟังพระพยอมเทศแล้ว ฟังพุทธเจ้าสอนแล้ว ต้องหยุดได้ เจริญพร